เก็บทุกอย่างที่มีความทรงจำแต่เอาจริงๆตอนเด็กๆพี่ก็ ไม่ค่อยจะมีเงินซื้อเท่าไหร่นะบางทีก็ต้องรอจังหวะพิเศษได้รางวัลจากพ่อจากแม่อะไรเงี้ยตอนนั้นพี่ได้ไปโรงเรียนวันละ5 บาท7 บาทจะซื้อยังไงอันนี้จะเป็นซามูไรทรูปเปอร์แถมมาจากยูโรจอย
เมื่อก่อนของเล่นแถมขนมมันดูดีมากเลยนะพี่
อันนี้คือ60,000ที่มั่นใจเลยว่าในโลกโซเชียลน่าจะมีแค่อันนี้อันเดียวจริงๆที่อยู่ในสภาพเนี้ย
อืม
เพราะอยู่วงการมา6 ปีไม่เคยเห็นเลย
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่พี่มั่นใจเลยเหมือนกันว่าในโลกโซเชียลน่าจะมีอยู่อันเดียวเพราะไม่เคยเห็นใครมีเหมือนกัน
แค่ถือสองกล่องอยู่ในมือผมเนี่ย ครึ่งแสน
<laughs> อันนั้น5 บาท
แล้วตอนนี้เท่าไหร่อะพี่
ประมาณ 3,000
โอ้
บางคนอาจจะแบบงงแบบทำไมมันแพงขนาดนี้แค่กล่องขนมมันจะมีค่าได้ยังไงแต่สำหรับพวกนักสะสมแพงเพราะเนี่ยแหละมูลค่าทางจิตใจมันแพงเพราะความคิดถึงแพงเพราะความทรงจำ
มันเป็นการลงทุนในความทรงจำของเราเหมือนโดเรมอนนะพี่ โดเรมอนอ่ะเขามี time machine ใช่ป่ะเขาสามารถไปนู่นไปนี่ได้อันนี้ก็เหมือนแบบเป็น
อืม ใช่
time machine เรา
ใช่มันเป็นที่การย้อนอดีตที่ดีที่สุดแล้วไอ้อะไรพวกนี้มันดีอย่างนะมันทำให้เราเข้ากับคนเป็นมีสังคมมีเพื่อน
อีกทีหนึ่ง ครับ จริงจริงพี่ถ้าเกิดผมไม่ได้ แบบไม่ได้รู้จักของเล่นนะ
อ่า
ใช่ป่ะไม่ได้เล่นของเล่นไม่ได้อะไรผมก็เนี่ยไม่มีวันได้มารู้จักกับพี่ปอ พวกนี้คือการลงทุนในความหลงใหลนะพอเราต้องเสียทรัพย์ไปกับมันแล้วก็มานั่งชื่นชมมันไงพี่
อันนี้ลงเอามาลงสีเล่นๆ
อ๋ออุ้ยสวยอะพี่ ลงเองเหรอ
อ๋อไปจ้างพี่เขาลงบางอันก็30จะ40 ปีแล้วบางอันก่อนบางอันนี้ก่อนที่เกิดอีก ขนมปาร์ตี้ที่ดังๆของเขาเลยเนี่ยก็คือ Monster มัน in my pocket นี่ตอนนั้นก็แถมประเทศไทยน่าจะนับชิ้นได้แล้วนะน่าจะเหลืออยู่ไม่เท่าไหร่แล้วอะ ที่รู้นอกจากพี่มีคนมีอีกแค่ คนสองคนเองมั้งห่อแบบเนี้ย
โอ้โห
แต่ที่เด็ดที่สุดของโอเดย่าเนี่ยก็คือการ์ดแต่ก่อนตอนเด็กๆเนี่ย เปิดเจอการ์ดเลเซอร์อย่างเงี้ยโอ้โห
ก็กรี๊ดแล้ว
กระโดดโลดเต้นดีใจ
นะ
ที่สุดของยุคนี้ละตอนนี้การ์ด SSR
ตัวนี้นี่มูลค่าเท่าไหร่ครับเนี่ย
ออก เป็นแสนเลยฮะ
เป็นแสนเลยเหรอพี่
ใช่มีคนซื้อจริงๆเลยเป็นแสนตอนที่ออกมาใหม่ๆนะนี่มี150ใบในโลก
โอ้โห ของที่แบบแค่แบบแถมขนมอะราคามันแบบมหาศาลเลยอะเพราะฉะนั้นตอนนี้ใครมีอะไรก็เก็บไว้ดีๆ ไม่ว่าจะของใหม่ของเก่าเก็บไว้ดีๆเลยเดี๋ยววันหนึ่งเนาะพี่อนาคต
ใช่ ไป ที่ลองกลับไปรื้อบ้านดู
ครับ
<laughs> เผื่อจะเจอขุมทรัพย์
สวัสดีครับผมตี้นะครับจากช่อง Slam รีวิววันนี้ผมก็จะพามาพูดคุยกับพี่ท่านหนึ่งนะครับที่เขานั้นเก็บสะสมของเล่นแถมขนมนะครับยุค 80 90 นะครับ ซึ่งราคาของมันเนี่ยไม่ใช่ขนมขนมเลยนะมูลค่าหลักล้านครับ เขานั้นจะเป็นใคร เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่เขากันนะครับ พร้อมเปิดมุมมองในการสะสมของเล่นของพี่เขากันนะครับ ไปเลย สวัสดีครับพี่ปอ สวัสดีครับ <laughs> โอ้โห
อ่าครับสวัสดีครับตี้
ในที่สุดผมไม่ได้เจอพี่ปอครับผม
อ่า ครับผม
โอ้โหเราติดต่อกันมานานมากพี่
อ่าใช่ครับได้เจอกันสักที
นี่ ใช่ นี่เสื้อเราไม่ได้นัดกันใช่ไหมเนี่ย
<laughs> อ๋อไม่ได้นัดไม่ได้นัดครับ
โอ้แต่เสื้อพี่สวยมากเลย
อ่า ครับอันนี้เป็นเสื้อลายการ์ด
<laughs>
SSR ของโอเดงย่าเลยนะเนี่ย
โหราคาเท่าไหร่เนี่ยพี่
ครับ อ๋อเสื้อเนี่ยเหรอ
<laughs>
เสื้อหรือการ์ด
เสื้อพี่
อ๋อเสื้อใช่ไหมอืมได้มาน่าจะพันกว่าบาทครับพันกว่าบาท
อ๋อ
อืม
ครับผมโหพี่ปอวันนี้ผมได้เข้ามาอยู่ในห้องพี่ปอนี่แบบ
ครับ
มันอลังการมากเลยพี่
อ่าครับพี่
คือ แบบ ห้องในฝันผมเลยนะเนี่ย
อืม อืม <laughs> อยู่ได้ทั้งวันเลยใช่ไหมแบบนี้
<laughs> ใช่พี่แล้วแบบแต่ละอย่างนี่
เออ
ผมว่าผมเคยแบบผ่านๆมาตอนเด็กๆด้วยนะ
ครับ โอ้ใช่
ใช่ไหม
มีเคยความมีความทรงจำมีอะไรกับบางอย่างอยู่เนาะ
ใช่พี่บางอย่างเหมือนแบบเราได้เล่นได้จับมันนะพี่
อืม
แต่ไม่รู้โตมามันหายไปไหนหมดก็ไม่รู้
เออนั่นแหละมันเป็นเรื่องปกติเอาจริงๆพี่ก็หายหมดนี่มาตามเก็บใหม่หมดเลย
โอ้โหแล้วพี่เก็บมาแล้วกี่ปีครับเนี่ยหมดเนี่ย
อืม ก็ จะเข้าปีที่7แล้ว
ปีที่7
เกือบเกือบ7 ปีแล้วเออเกือบ7 ปี
โอ้โหพี่
อ่า
นี่7 ปีนี่พี่ซื้อทุกวันเลยครับจริงมันมีเยอะกว่านี้มากๆนะ อยู่ต
เออก็
รงนี้เนี่ย
ใช่โอ้โหพัสดุมาส่งแทบทุกวันเลย เดี๋ยวนี้ยังเบาไปเยอะแล้วนะเมื่อก่อนนี่โอ้โหอะไรเต็มไปหมด
<laughs> โอ้ ครับ
ครับ
พี่เลือกซื้ออะหรือสะสม
เออ
ด้านไหนมั่งอะพี่ หรือว่าชอบอะไรคือซื้อหมดอย่างนี้ป่ะพี่
เออจริงๆแล้วอะนะ เก็บทุกอย่างที่มีความทรงจำ
อือฮึ
และบางอย่างที่ไม่มีความทรงจำ แต่เราเคยเห็น และมันบางอย่างเราไม่เคยมีตอนเด็ก
งั้นวันนี้พี่ปอจะพาผมชมตู้ไหนก่อนดีครับพี่
ๆอ่ะมาตู้นี้ก่อนเลย
Come on <laughs> ตู้นี้ก่อนเลย
อ่ะ อ่ะตู้นี้นะก็จะทุกอย่างเนี่ยก็จะเป็นของบริษัทยูโรหมดเลย
ครับ มีโล่ด้วยพี่
อ่าใช่ใช่ตอนนั้น
บริษัทยูโร
เออเขาบ ริษัทเขาครบรอบ35
European Food
ปีเขาก็เชิญพี่ไปเป็นแขกรับเชิญพิเศษ
โอ้โห
เออแล้วเราก็ได้เอาของ ผลิตภัณฑ์เก่าๆของเขาเนี่ยไปโชว์ที่งานด้วย
ครับ แต่ละอย่างนี่แบบ มันหาซื้อแบบไม่ได้ง่ายๆแล้วนะพี่เนี่ย
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้ใช่
ไอ้พวกยางๆพวกเนี้ย มูลค่าเท่าไหร่อะพี่ตอนเนี้ย
ก็มันก็แล้วแต่นะมันแล้วแต่ความหายาก
ราคา ครับ
แล้วแต่ ความดังของ Cartoon เรื่องเรื่องนั้นๆ ประกอบแล้วเล่นแล้วก็จะถูกลงมาหน่อย
อืม
อืม
นี่มี Street Fighter Street Fighter เด็กรุ่นนี้ทันไหมเนี่ย
อืม ใช่จะเป็น
<laughs> เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมี Cartoon แบบเข้าไอ้นั่นแล้วนะพี่เนาะ
ใช่เด็ก เด็กใช่เด็กสมัยนี้จะไม่ค่อยอินกับ
Street Fighter
Cartoon เหมือนกับเด็กยุคนั้นเท่าไหร่
ใช่
เพราะเด็กยุคนั้นเนี่ยเขาก็จะโตมากับ
โอ้
Cartoon โตมากับเกม
ครับ แล้วนี่ก็ซามูไรทรูปเปอร์พี่
ใช่อันนี้จะเป็นซามูไรทรูปเปอร์แถมมาจากยูโรจอยนี่
ยูโรจอยโอ้โห
กล่องมันจะเป็นแบบนี้
ทำไมเมื่อก่อน มันของเล่นแถมขนมมันดูดีมากเลยนะพี่
อืม
กล่องมันดูอลังการมากเลยนะพี่
ใช่ใช่คือแบบ
เออ
ทำไว้ล่อตาล่อใจ <laughs> แต่เอาจริงๆตอนเด็กๆพี่ก็ ไม่ค่อยจะมีเงินซื้อเท่าไหร่นะ
อืม
บางทีก็ต้องรอจังหวะพิเศษแล้วก็ได้รางวัลจากพ่อจากแม่อะไรเงี้ย
อืมครับผม
อยู่ดีๆเขาจะซื้อให้เลยมันก็ยากนะเพราะมันแพงนะเมื่อก่อน30 บาทอย่างเงี้ย
ใช่ใช่พี่
30 กว่าปีที่แล้ว30 บาทนี่คือโอ้โหแบบเยอะมากๆตอนนั้น
เยอะนะ เยอะนะเพราะข้าวจานหนึ่งมันไม่เท่าไหร่เองอะเนาะพี่เนาะ
ใช่ตอนนั้นพี่ได้ไปโรงเรียนวันละ5 บาท7 บาทอย่างเงี้ย มันจะไปซื้อยังไงใช่ปะ
อืม ใช่ใช่
เอาจริงๆนะ เขาก็ก๊อปปี้จากญี่ปุ่นมาทั้งนั้นเลย
อือฮึครับผม
ไอ้พวกตุ๊กตุนพวกอะไรต่างๆนานาที่เห็นอยู่เนี่ย
ครับ
ก็เอาแบบเป็นโมเดลจากญี่ปุ่นเนี่ยแล้วก็มาทำขึ้นมาแถม ซึ่งทำให้เด็กไทยในยุคนั้นได้มีโอกาสได้เล่น เพราะถ้าเขาไม่ทำขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องไปซื้อของแท้ตามห้าง
โหยิ่งแพงเข้าไปอีกนะพี่
แพงแพงมาก
แพงมาก
อ่ะอย่างอันเนี้ยอย่างยกตัวอย่างนะอย่างสมัยทูเปอร์เนี่ย ยูโรจอยทำออกมาขายกับขนม 30 บาท
ครับ อือฮึ
แต่ถ้าเราจะไปซื้อที่เป็นงานแท้ญี่ปุ่นที่เป็นเหมือนกันอย่างเงี้ย
อ่า
น่าจะ เป็นร้อยนะเป็นร้อยหรือร้อยร้อยต้นต้นๆ
อืม แบบสมัยก่อนใช่ไหมพี่
ใช่ร้อยหรือร้อยกว่าบาทเนี่ยร้อยร้อยกว่าบาทสมัยนั้นโอ้โหเป็นอะไรเป็นที่เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่จะซื้อ
ครับ
อย่าง30 บาทเออยังพอเก็บเงินพออะไรได้อยู่
อืม ครับ
อืม
เห็นได้ข่าวมาว่า ชิริวนี่
ครับ
ข้างหลังนี่แบบยังไม่ได้แกะออกจากแผงนี่
อ๋อ
ราคาเท่าไหร่นะพี่แล้วที่เมื่อกี้เราคุยกันไว้
เดี๋ยวเปิดให้ดู ชัดชัดอันนี้ใช่ไหม ตอนนั้นได้มา60,000ครับ
ฮะ
ใช่
60,000พี่
ใช่ใช่ไอ้แต่ตัวที่ยังไม่ตัดเล่นนะ
นู่นนะ นี่ข้างในนะ
ใช่ ใช่
มันจะมีแบบ ยังไม่ตัดออกจากแผงเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ใช่อ่ะเดี๋ยวพี่เอามาให้ดูนะไหนๆก็มาแล้ว
โอ้ นี่อันนี้นะฮะชิริว ชิริวเนี่ยตอนประกอบออกมามันจะเป็นตัวนี้นะ
อ่าใช่ใช่ประกอบแล้ว
นี่มันจะเป็นตัวนี้นะ
มันจะเป็นแบบนี้
อันนี้คือประกอบแล้วนะครับ
ใช่อัน
อ่า
นี้ลงเอามาลงสีเล่นๆ
อ๋ออุ้ยสวยอะพี่
<laughs> อ่า
ลงเองเหรอ
อ๋อไปจ้างพี่เขาลงอีก
อ๋อแต่เอาคือถ้าเกิดเพียวๆคือตัวนี้
เพียวๆคือตัวนี้แล้วก็เอามาประกอบเป็นร่างแบบ object อย่างนี้ได้ด้วย
อ๋อ เฮ้ย สวยทำไมมันของเล่นสมัยก่อนมันทำดีเนอะนะพี่เนาะ
ใช่ดีมากๆก็อย่างที่บอกเขาก๊อปปี้ญี่ปุ่นมาเลย
เออ โหสุดยอด
แต่ว่ายูโรเสียดายตอนนั้นเขาทำมาแค่สองตัว
อืม
ทำแค่ตัวชิริวตัวเฮียวกะ
ซิกนัทอ๋อ
กับตัวซิกนัทเฮียวกะใช่
โอเคซิกนัทอยู่นู่นนะนี่ซิกนัทซิกนัท
แต่ซิกนัทนี่พี่ยังไม่มีแบบที่เป็น uncut
อ๋อ
ก็หาอยู่
นี่อันคลัตเรามาดู60,000ครับผม
<laughs> อ่า
โอ้โห
อันนี้คือ60,000มันแพงเพราะอะไรรู้ไหม
ครับพี่
เพราะหนึ่งเลยนะ มันยังไม่ได้เล่น
อ่าฮะ
แล้วก็ พี่ มั่นใจเลยว่าในโลกโซเชียล มีน่าจะมีแค่อันเนี้ยอันเดียวจริงๆที่อยู่ในสภาพเนี้ย
อือหือ
เพราะอยู่วงการมา6 ปีไม่เคยเห็นเลย
อืม นี่ผมก็เห็นมาแรกเนี่ยพี่
ใช่ในโซเชียลมีอันเนี้ยอันเดียวแน่นอนแต่ นอกโซเชียลไม่รู้นะอาจจะ ใครก็อาจจะหลงลืมไว้อยู่ที่บ้านแล้วไม่รู้ก็ได้ว่ามีอยู่อะไรเงี้ยบางคนใช่ป่ะอาจจะเก็บลืมไป
ตัวนี้นี่มันประมาณอายุมันประมาณกี่ปีแล้วพี่
อันนั้นเราก็ไม่รู้ อันนี้เหรออันนี้มันตั้งแต่ปี2533 2534
สองอ๋อโอเค 30 กว่าปี
ก็กี่ปีแล้วอ่ะ 30 กว่าปีแล้ว
31 32ปีครับ
เออ อ่ะลองจับดูก็ได้ไม่เป็นไร เออเดี๋ยวดูลองจับดู
60,000ครับ
<laughs>
ชิริวครับ
อืม
จริงๆมันเป็นตัวหนึ่งใน เรื่อง Saint seiya ที่ผมชอบอยู่เหมือนกันนะพี่
อืม
อ่า
ใช่ชิริวคนชอบเยอะมากมันแบบมันเท่
มัดโลซัน
ใช่
เท่มาก
ตอนที่ซื้อมาก็โอ้โหกัดฟันเต็มที่เลยแต่คิดว่ามันต้องเอาอ่ะถึงเราไม่เอามันก็มีคนเอา
อือหือ แล้วพี่ อ่า
เนาะ บางที
<laughs>
พี่จะชอบคิดอย่างนี้นะ เออ แบบบางทีเงินเนี่ยเรา
เดี๋ยวหาใหม่ได้แต่ของอ่ะ
หาใหม่ได้ <laughs> แต่ของใช่
มันอยู่ตรงหน้าแล้วอ่ะถ้าไม่เอาตอนนี้ไม่รู้จะไปซื้อตอนไหนละ
อืมมัน ใช่แล้วถ้าเกิดมีคนเอาไปเนี่ยเราไม่รู้จะต้องรออีกนานขนาดไหนอ่ะ
เสียใจอ่ะพี่ ใช่
อืม
ครับผม
อ่ะโอเค
เราเห็นเมื่อกี้บอกว่า มีเฉพาะกล่องเปล่าใช่ไหมพี่ที่บอกว่าแพงสุด อะไรนะยูโร
กล่องอ๋ออ๋ออ๋อที่เพิ่งได้มาอ่ะ
บอกว่าเฉพาะกล่องใช่ไหมพี่
อ่ะอันนี้คือเพิ่งได้มาเลยนะเดี๋ยวเอาให้ดูกันอันนี้
นี่ มีโกเอมอนแล้วก็โดเรมอนนะตอนเด็กๆนี่ใครทันมั่งข้างในมันจะแถมแบบสติ๊กเกอร์ใช่ไหมพี่ใช่ไหมข้างในมันยังมีขนมอยู่ใช่ไหมพี่กินนะ
อ่า ใช่ เอ่อ ขนมจริงๆมีอยู่นะ
อันนี้พูดเล่นนะมีจริงเลย
แต่ว่าแต่ว่า
โอ
อย่า
้
อย่าเลยดีกว่า
<laughs> เฮ้ยมีจริงอ่ะขนมอ่ะ
เออ หรือถ้าอยากจะกินก็นั่นเลยหน้าห้องฉุกเฉินเลยจะได้ล้างฟัน <laughs> จะได้ล้างท้องกัน
<laughs> โอ้โห
อ่าอันนี้ก็จะเป็นขนมที่แถมมาจากไอ้โดเรมอนกล่องรุ่นเก่าเลย
อ่า ครับ
อืม
นี่ตรงนี้ก็จะเป็นโซนสติ๊กเกอร์นะ นี่สติ๊กเกอร์เซนเซย่านะเดี๋ยวเห็นบอกว่าใครค่ายไหนจะทำนะพี่
อืม ของโอเดงย่า
โอเดนย่า
ใช่กำลังจะกลับมาทำเนี่ยทำแล้วด้วยแหละรอเดี๋ยวรออีกแป๊บเดียวเขาตอนนี้เขาผ่านการแอปพูฟจากญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้ว
เออ ว้าว
เตรียมวางขายแล้ว
รอบนี้ไม่พลาดพี่เดี๋ยวผม
ใช่
ต้องไปตำ
อืม อ่ะอาจจะดูกล่องนี้ก่อน
16 บาท
ไม่ใช่ไม่ใช่ใครไม่รู้มือบอลไปเขียนไว้เมื่อ30
อ่า
กว่าปีที่แล้ว
โอ้โห
อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่พี่มั่นใจเลยเหมือนกันว่าในโลกโซเชียลน่าจะมีอยู่อันเดียว
อือฮึ
เขาไม่เคยเห็นใครมีเหมือนกัน มันจะพิเศษตรงที่ ปกติแล้วเนี่ยสมุดสติ๊กเกอร์ของยูโรเนี่ย
ครับ
ทั้ง 10 กว่าเล่มเนี่ยนะ
อือฮึ
สติ๊กเกอร์มันจะแถมมาจากกล่องโดเรมอนที่เป็นอย่างนี้
อืม อืมอืมอืม
เนี่ย
อ่า
กล่องสีน้ำเงิน แล้วก็รุ่นที่เป็นกล่องสีเหลือง
ครับ
อย่างนี้ นะ แต่อันนี้มันพิเศษมันเป็นแค่ มันจะเป็นแค่ เล่มเดียวที่มันจะมาจากไอ้กล่องขนมสตรอเบอรี่แบบเนี้ย
ครับ
คือเล่มไอ้อาณาจักร Cartoon
พี่ปอให้ดู
ซึ่งมันก็เลยทำให้ หายากกว่าพวกโดเรมอนอย่างเงี้ยเยอะเพราะมันออกมาแค่ครั้งเดียวตอนนั้นเล่มเดียว นี่
โอ้โหเล่มนี้เลยเหรอพี่
ใช่เดี๋ยว
เคยเห็นกันไหมเนี่ย
พี่ฝากถือหน่อยเดี๋ยวแกะให้
ได้ได้พี่ คือแบบไม่กล้าจับแรง โอ้ผมไม่เคยเห็นเล่มนี้เลยนะพี่
ใช่อันนี้ลึกลึกมากเป็นเล่มที่สองที่ทางยูโรทำออกมา
ครับ
เล่มแรกจะเป็นจักรวาลหุ่นยนต์
อ่า
นะ จักรวาลหุ่นยนต์ก็นี่
นี่เล่มนี้
นี่คือเล่มแรกอันนี้คือเล่มสอง
อืม แล้วนี่เล่มหนึ่งนี่ครบไหมเนี่ยพี่สติ๊กเกอร์ครบเลยปะ
นี่ ครบ นี่
อ๋อนี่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 ไงนี่ไง
นี่เห็นไหม
ครับ
เนี่ยมันเป็นกล่องอย่างเงี้ย
อ๋อ
นี่
ยอด
เพราะปกติเนี่ยเล่มอื่นมันจะเป็นโดเรมอนเนี่ย
อ๋อมันจะเป็นอย่างนี้
ใช่
อ่า
ประมาณนั้นมันจะมีที่เป็นกล่องโดเรมอนสีเหลือง กล่องสีเหลืองนี่ บางคนอาจจะงงว่ามันมีแต่กล่องเคยเห็นแต่กล่องสีน้ำเงิน
อือฮึ
ใช่ป่ะที่เป็นโดเรมอนอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็เป็นอีก item นึงที่หายากมากๆเพราะมันออกมาแค่แป๊บเดียว
อือหือ
ตอนเล่มนี้เท่านั้นเหมือนกับอันเนี้ยที่ออกมาแป๊บเดียวตอนเล่มอาณาจักร Cartoon
หมดนี่นี่พี่ซื้อมานี่กล่องเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้เหรอ อันนี้30,000อันนี้ 15,000
ฮะ อ๋อ อยู่กล่องเปล่านะครับ
แต่
บอกก่อนนะครับ
น้ำเงินไม่แพงน้ำเงินอยู่ประมาณหลักร้อย
อันนี้
น้ำเงินมันหาง่าย
ชมพู 30,000 บาท
อืม
กล่องเหลือง
อืม
15,000 บาท
ใช่
เนี่ยแค่ถือสองกล่องอยู่ในมือผมเนี่ย ครึ่งแสน
<laughs>
พี่
อืม
โอ้โห
กล่อง
แล้วอย่างนี้ ด้วยเล่มสติกเกอร์ไม่แพงเลยเหรอพี่ เล่ม
เอาจริงๆมันขึ้นอยู่กับแล้วแต่เล่มด้วยบางก็ขึ้นอยู่กับสภาพด้วย
อืม
ถ้าเล่มเก่าๆลึกๆเล่มแรกๆอ่ะมันก็ถ้าแปะครบสภาพดีๆ
ครับพี่
แปะครบมันก็มีอีกสองมันจะมีสองแบบนะแปะครบแลกรางวัลแล้วหรือว่าแปะครบยังไม่แลกรางวัลถ้าแปะครบแลกรางวัลแล้วมันจะโดนทำตำหนิ
อ่า อ่าอ่า อ่า ยังไม่แลก อ่าครับผม
พอโดนทำตำหนิราคามันก็จะถูกกว่าแปะครบที่ยังไม่แลก
อืม
แล้วก็กล่องเนี่ยแพงเพราะอะไรรู้ไหม
ไม่รู้พี่
อาร์ตี้นึกภาพตอนเด็กๆซื้อมาปุ๊บ
อ่า อ๋อซื้อมาฉีกทิ้งใช่ไหมพี่หาคือหาสภาพสมบูรณ์
<laughs> ใช่ ยากโยนทิ้งกันหมด
ยากมาก จริงพี่
โยนทิ้งขยะแม้แต่ขนมอ่ะยังไม่กินกันเลย
อ่า เอาแต่ของเล่นมัน <laughs>
ใช่เอาสติ๊กเกอร์เอาของเล่นกันหมดไอ้ขนมไอ้กล่องใครจะไปสนใจทิ้งกันหมด
ใช่ ครับ ครับ
ก็เลยกลายเป็นของหายาก
อืม
ในสมัยนี้ไป
ราคามันเลยนะ
อืม ใช่ถึงต้อง
โดดมาแบบจาก 10เท่าไหร่อ่ะ5 บาทโดดมาเป็น 15,000
อ่า ใช่ บางคนอาจจะแบบงงอ่ะแบบทำไมมันแพงขนาดนี้อันนี้พูดตรงแล้วคนนอกวงการเขา อาจจะมองเป็นขยะ
อ่า
อะไรวะแค่ กล่องขนมอะไรแบบทำไมมันจะมีค่าได้ยังไงบางคนเขาก็ไม่รู้เขาก็มาขายถูกๆอย่างเงี้ย
อืมครับผม
แต่สำหรับพวกนักสะสมอ่ะ มันคือของที่แบบมันมีมูลค่าทางจิตใจสูงนะของพวกเนี้ย
จริงพี่
แพงเพราะเนี่ยแหละมูลค่าทางจิตใจนะ
ครับผม
มันแพงเพราะความคิดถึง
อ่า
แพงเพราะความทรงจำ
ครับ
บางคนเนี่ยอยากได้เพื่อมาแบบมานั่งอย่างนี้ นั่งดูแล้วก็นึกถึง สมัยเด็กๆพ่อแม่ซื้อเคยซื้อให้
อือฮึ
เคยเก็บเงินซื้อเองเคยเล่นกับเพื่อนแพงตรงนี้แหละอย่างพระเครื่องเนี้ยแพงที่พุทธคุณ
อ่าครับผม
แพงที่ความนิยมใช่ไหมแต่อันเนี้ยไอ้พวกเนี้ยมันจะต่างกัน
ครับ
ไอ้พวกเนี้ยมันจะแพงที่อย่างที่พี่บอกความทรงจำความคิดถึง
อืม
แล้วมันก็แต่ละอย่างมันก็จะมีเรื่องราวของมัน
บอกว่าของพวกเนี้ยเหมือนแบบเราซื้อมา
อืม
มันเป็นการลงทุนในความทรงจำของเราก็ได้ป่ะพี่
ใช่ ใช่
อ่าเหมือนอันเนี้ยเหมือนโดเรมอนนะพี่ โดเรมอนอ่ะเขามี time machine ใช่ป่ะเขาสามารถไปนู่นไปนี่ได้อันนี้ก็เหมือนแบบเป็น
อืม ใช่
time machine เรา
ใช่มันเป็นวิธีการย้อนอดีตที่ดีที่สุดแล้ว
อีกทีหนึ่ง ครับผมอืม
จริงๆอย่างพี่เองเนี่ยแหละ เราไม่มี time machine เราย้อนอดีตไม่ได้แต่เรามีไอ้พวกเนี้ย
ไม่ได้ใช่ แต่ของพวกเนี้ยแหละ
<laughs> มันทำให้เราแบบ กลับไปในอดีตอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะที่เห็นของเล่นพวกเนี้ยก็คือจะเป็นของแลกรางวัล
<laughs> ครับ ครับ อ๋อจากในไอ้สมุดที่เมื่อกี้เราดูกันใช่ไหมพี่
อืมใช่เป็นของแลกรางวัลแบบเว้ลาเราสะสมครบกี่เล่มกี่เล่มใช่ไหม
โอ
แลกนาฬิกาแลก หุ่นยนต์ รถบังคับ
อืม
แบบเนี่ยอะไรพวกเนี้ยของเล่น
ครับ
แล้วก็แลกพวกเครื่องเกมได้ด้วยนะ แต่ต้องโอ้โห20กว่าเล่มบางทีแพง
<laughs> สมัยก่อน20เล่ม
บางที บางทีซื้อเอาง่ายกว่า <laughs> ไอ้อะไรพวกนี้มันดีอย่างนะ มันทำให้ เราเข้าสังคมเป็น
ครับจริงพี่
นึกออกปะเรารู้จัก แลกกับเพื่อน
ครับ
เรารู้จัก ไปเขี่ยเขี่ยเล่นกินกัน
อ่าเขี่ยไพ่ตบไพ่โต๊ะ
อ่า เออเอออะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราเข้ากับคนเป็น
<laughs> จริงพี่
แล้วบางทีมันก็ทำให้เรารู้จักแบบ มีน้ำใจ มีรู้จัก แบ่งปันด้วยเนี่ยแหละมันของพวกนี้มันก็ทำให้เรา
แบ่งปันกัน ครับ
มีสังคมมีเพื่อน
จริงจริงพี่เนี่ยถ้าเกิดผมไม่ได้แต่ไม่ได้รู้จักของเล่นนะ
เออ อ่า
ใช่ป่ะไม่ได้เล่นของเล่นไม่ได้อะไรผมก็เนี่ยไม่มีวันได้มารู้จักกับพี่ปอ
อ่าอ่าครับ
<laughs> ใช่ไหมพี่ อ่า มาเรามาตู้ต่อไปกันเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอันนี้ยังไม่หมด
เอาย่างเหรอพี่ มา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 
<laughs> เดี๋ยวขออันนี้นี่ แล้วก็ยูโรเนี่ยเขาจะมีไฮไลท์ของเขาก็คือ จะเป็นเนี่ยกาก้าคำคำ
กาก้าคำคำ
อ่า
นู่นคำคำ
กาก้ากับคำทำเนี่ยจะเป็น ของชูโรงของค่ายยูโร
ครับ
เป็นขนมที่ราคาถูกนะ
อ๋อเมื่อก่อนนี่เห็นนะ 3 บาท
เมื่อก่อน ทำคำได้3 บาทกาก้า2 บาท
อือหือ
แล้วก็จะแถมแบบพวกของเล่นกระจุกกระจิกอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
นี่ผมกำลังมองอยู่เอ๊ะอันไหนที่มันเคยผ่านมือผมบ้างนะเนี่ยหรือว่ามันเนี่ยมันอยู่แถวนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้
อืม
<laughs> เนี่ยไอ้พวกตุ๊กตายางไอ้พวกนั้นอ่ะเขาเรียกว่าตุ๊กตาอะไรทอยเส้นนะพี่ใช่ไหมที่เขาเอามาแข่งกันนะ
อืม อ่าตุ๊ก ถ้าไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าตุ๊กตุ่นทอยเส้นจะเป็นอีกแบบจะตัวใหญ่กว่านี้
ทอยเส้น อ้าวเหรอ อ๋อครับผม
ก็ที่พี่บอกว่าให้อยากไปบ้านป่าเอ็กซ์นั่นแหละป่าเอ็กซ์คือคนที่มีตุ๊กตุ่นทอยเส้นเยอะสุดในประเทศ
อ๋อ ว้าวได้พี่ไว้เดี๋ยวต้องติดต่อปาเอ็กไป
อืม อืมใช่ใช่
ใช่ครับ
แนะนำเลยบ้านป่าเอ็กซ์สุดยอดเหมือนกัน
ครับผม
อันนี้ก็เป็นปักกิ่งรู้จักปักกิ่งไหม เวเฟอร์ปักกิ่ง
ทันทันพี่ทัน
เออ
ทันทันอยู่
ทุกวันนี้ก็น่าจะยังมีขายอยู่นะ
ครับ
เนี่ยปักกิ่งเขาก็จะแถมพวกเนี่ยกระดาษลอกลายสติกเกอืร์
อ ม
แบบสไตล์ที่เขาอย่างเงี้ยนะ
นี่ก็โซนขนมเลยไหมพี่
อ่าใช่ใช่ใช่
ข้างในก็คือยังมีขนมอยู่
บางอันยังมีอยู่นะเป็นขนมเดิมๆเลยแต่บางอันก็เป็นกล่องเปล่า
อ๋อ
อันก็จะเป็นกูริโกะ
อืม
อ่ะพวกกูริโกะเมื่อสมัย 30 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยนะ
ป๊อกกี้ ครับ
บางอันก็30จะ40ปีแล้วบางอันก่อนบางอันนี่ก่อนที่เกิดอีก เออ อ่ะเดี๋ยวเอาให้ดูสักอันหนึ่ง ที่ว่าเก่าเก่าแบบก่อนที่เกิดเลยอะก็จะเป็น
โอ้ โห
นี่ กล่องขนมป๊อกกี้รุ่นแรก
โอ้โห
นี่เป็นรุ่นแรกเลยนะ
รุ่นแรกเลยพี่นู่นผมทันใน ยุคใหม่ละใช่ไหมยุคแดงๆหน่อย
เออ อันนี้251
251
2517 2518นะ
50-60 ปี
น่าจะอย่างนั้นเลยนะ อันนี้ทั้ง5 บาท
แล้วตอนนี้อ่ะอย่างนั้นนะ5 บาทแล้วตอนนี้เท่าไหร่ครับพี่กล่องนี้
ตอนนี้เหรอ ตอนนั้นพี่ได้มา ประมาณ3,000แต่พี่คิดว่าตอนนี้นะถ้าสมมุติเอาไปลงให้เขาประมูลกันนะ
อ่า อ่าอ่า
น่าจะหลายอยู่นะน่าจะหลายพันอ่ะเผลออาจจะเกือบหมื่นได้เลยนะ
อืม
อืมเพราะว่ามีคนเขาหากันเยอะเหมือนกัน
โอ้เนาะมาตามล่ากันตอนยุคนี้นะพี่
อืม ใช่ ใช่ใช่
บางทีของ ติเออเห็นเขาบอกว่าถ้าของมันประมาณ20 ปีนี่ก็ตีเป็นวินเทจหมดแล้วใช่ป่ะ
อืมใช่ถ้าจะ20
อ่า
ปีก็ถือว่าเป็นวินเทจได้ละ
พวกนี้คือ การลงทุนในความหลงใหลนะ
อืม <laughs>
พอเราต้องเสียทรัพย์ไปกับมันก็มานั่งชื่นชมมันไงพี่
ใช่ เนี่ยก็น่าจะนั่นแหละตี้ก็คงเคยเห็นหมดแล้วนะ
อ่านะทันหมดพี่ไอ้นี่
แคลฟี่ทูโทนเปโรตี้ทีนี่
อ่า สุดยอด
อันนี้ก็จิงเกิลไง
อ่า
จิงเกิล
เมื่อก่อนมันก็แบบมันจะมีหลุมอยู่นิดนึงนะเราก็ต้องมา
เล็ก มีหลุมให้เราเอาให้มันลงในหลุมอย่างนี้
อ่า
แค่ตอนเด็กๆเล่นแค่นี้ก็เพลินแล้ว เนี่ยอันนี้เดี๋ยวให้ดูอันนี้จะเป็นจิงเกิล
ยังมีขนมอยู่เลย
แต่
ข้างในตรงนี้มันก็จะเป็นแบบช็อกโกแลต
ใช่แต่ตอนนี้มันสลายไปหมดแล้ว
ใช่ไหมพี่
เหลือแต่ห่อมัน
<laughs> ครับ
อันนี้เป็นรุ่นแรกเลยจิงเกิล
อืม
รุ่นคลาสสิกรุ่นแรก มันโอ้โหมันดำจนมองอันนี้ไม่เห็นแล้ว <laughs> กิโกะทอย
กิโกะอ๋อขนมกิโกะทอย
กิโกะทอย
กูริโกะ
จริงแต่ก่อนเขาเรียกกริโกะ
กริโกะ
แต่ว่าคนไทยมาเรียกเป็นกูริโกะไง
อ๋อครับผม
ถ้าอ่านภาษาอังกฤษมันจะเป็นกริโกะนึกออกปะ
ครับ
GLICO มันจะมีของเล่นกระจุกกระจิกอันเล็กๆน่ารักน่ารัก แถมมากับไอ้กล่องมันกล่องเล็กๆอย่างเงี้ย อันนี้แบบมันเป็นของเล่นแบบทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง เล่นกันเลยนะตอนนั้น
ครับผม
ที่เคยรีวิวโหผู้หญิงเข้ามาดูเยอะมาก
เหรอ
<laughs> เพราะผู้หญิงเขาชอบไง
<laughs> แบบประมาณว่าทันยุคเขาด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยพี่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ อันนี้ก็เป็นปาร์ตี้ ขนมปาร์ตี้
ครับ
เรียกคาราเมล ตอนนั้นเขาก็จะหนีบแถมพวกการ์ด monster สติ๊กเกอร์ monster ที่ดังๆของเขาเลยเนี่ยก็คือ Monster มัน in my pocket นี่ตอนนั้นเขาแถม
ผมทันอยู่เมื่อก่อนมันฉายอยู่ช่องอะไรนะพี่ถ้าเกิดจำไม่ผิด
พี่ไม่แน่ใจมันมีฉายหรือเปล่าแต่ว่า มันอันนี้มันเป็นที่นิยมที่สุดของ ปาร์ตี้แล้ว
อ่าฮะ
ข้างหลังก็จะมีบอกโปรไฟล์พวกปีศาจ
เป็นพวกแวมไพร์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เนี่ยอันนี้คือ
มัมมี่
อันนี้ที่หายากก็คือห่อ
แฟรงเกนสไตน์
ของมันนี่หายาก
ครับ
ในประเทศไทยน่าจะนับชิ้นได้แล้วนะว่า เนี่ยมันน่าจะเหลืออยู่ไม่เท่าไหร่แล้วอะ ที่รู้มีนอกจากพี่มีคนมีอีกแค่
อืม
คนสองคนเองมั้งห่อแบบเนี้ย
โอ้โห
ใช่ป่ะเพราะอย่างที่บอกอะห่อหรือกล่องขนมเนี่ยเมื่อก่อนทิ้งกันหมด
ครับ
เนี่ยก็จะเขียนไว้เนี่ยฟรีในซอง Monster มาเขาเก็บมันอยู่ในกระเป๋า แต่ตุ๊กตุ่นนี่ไม่ใช่นะตุ๊กตุ่นเป็นงานนอกที่เอามาวางประดับเฉยๆ
อืม
แต่มันก็เป็นตัวเดียวกับที่เข้ามาทำการ์ดนั่นแหละ มาอันนี้ก็เด็ด บับเบิลอีทหมากฝรั่งบับเบิลอีท เคยกินไหมลอตเต้บับเบิลอีท
อืมไม่น่าทันมั้งพี่
คือเนี่ยมันจะแถมพวกเนี่ยหุ่นยนต์อย่างเงี้ย นี่ห่อฝรั่งเขาก็จะเป็นอย่างนี้
ครับ
นี่ อันนี้ก็ที่เห็นนี่ก็จะเป็นกล่องไว้ใส่
บับเบิ้ล
กล่องละ 10 บาทเอง10
อืม
บาทแถมเนี่ยกล่องอย่างเงี้ย แต่แถมดีมากนะดูของที่เขาแถ
ยอดพี่
มแบบของโคตรดีอ่ะ10 บาทก็ถือว่าคุ้มนะ ตอนนี้
โอ้ยเมื่อก่อนเด็กๆมีแบบขอให้มีเล่นเหรอพี่เนาะเรา
ใช่ แต่ก่อนนะ อะไรก็ตามที่ไม่แถมของเล่นนะ ขายไม่ออก
<laughs> จริงพี่
<laughs> ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นขนม ของเครื่องใช้ต่างๆแฟ้บสบู่ยาสีฟันรองเท้านักเรียนอะไรถ้าไม่มีของแถมจบเลย
อ่าฮะครับผม
แถมต้องแถมอย่างเดียวไม่พอต้องแถมให้ดีๆด้วยนะถ้าแถมไม่ดีเด็กก็ไม่ซื้อ
ใช่ใช่พี่
นี่อันนี้เด็ดเหมือนกันเด็ดมากๆเป็น โอเดงย่าเป็นชั้นที่
อืมอ๋อเมื่อก่อนเขาแถมแบบนี้เลยเหรอพี่เป็นฉากดราก้อนบอล
โอเดงย่าเมื่อก่อนเนี่ยชื่อบริษัท JC เหรียญชัย
ครับ
ตอนนั้นเขาทำไม่ใช่เฉพาะโอขนมโอเดงย่าอย่างเดียวจะมีขนมอย่างอื่นด้วยแต่ที่เด็ดที่สุดของโอเดงย่าเนี่ยก็คือการ์ด
การ์ดใช่ไหมพี่อ่าเฮ้โอ้โห
ใช่แต่ก่อน ตอนเด็กๆเนี่ย เปิดเจอการ์ดเลเซอร์อย่างเงี้ยโอ้โห
ก็กรี๊ดแล้ว
กระโดดโลดเต้นดีใจ
ใช่
<laughs>
เฮ้ยแต่ผมเห็นนะอืมอืมอืม SSR
อันนี้ใช่ไหม
<laughs> โอ้โห
อันนี้คือที่สุดของยุคนี้ละตอนนี้ การ์ด SSR
SSR นะครับ โอ้โหตัวนี้นี่มูลค่าเท่าไหร่ครับเนี่ย
ออกมาทีแรกเป็นแสนเลยฮะ
สวยมาก เป็นแสนเลยเหรอพี่
ใช่มีคนซื้อจริงๆเลยเป็นแสนตอนที่ออกมาใหม่ๆนะ
โอ้โห เนี่ยครับอยู่กับพี่ปอนะครับ
<laughs> มีอันนี้มี150ใบในโลก
อือหือ
โอเดงย่าเนี่ยเป็นของเล่นที่
ยอด
worldwide เป็นการ์ดคือการ์ดของเขาเนี่ย worldwide
ครับพี่
ไม่ได้เล่นกันเฉพาะในประเทศไทยนะ
อือฮึ
ตอนนี้ มีพวกคนจากเมืองนอกด้วยคนฝรั่งเศสคนฮ่องกง คน อีกหลายประเทศเหมือนกันนะที่เขาตามเก็บการ์ดโอเดงย่า
ใช่เพราะว่ามันเป็นดราก้อนบอลด้วยแหละใช่ไหมพี่โงกุลนี่โหเขาดังไปถึงต่างประเทศเลยนะพี่
ใช่ใช่ ใช่ ใช่แล้วการ์ดโอเดงย่าเนี่ยคุณภาพไม่หายห่วงอยู่แล้ว
ใช่ใช่
การ์ดเขาคุณภาพดีมาก
ครับ
อ่ะชั้นล่างนี้ก็จะเป็นบ้านจาจา
บ้านจาจา
จาจาโฮมนี่บ้านกระดาษอย่างนี้
อืม
นี่จะเป็นรูป
ที่มันจะเป็นแผงๆใช่ไหมพี่แล้วเราก็ต้องเอามาต่อใช่ไหม
ใช่เป็น แผงแล้วเรา ก็เอามาแกะต่อ
อ๋อนี่โอ้โห
เนี่ยเป็นบ้านอย่างเงี้ย
โอ้โหยังมีแบบยังไม่ได้ประกอบก็มีเหรอพี่
กรอบ มี
นี่
อยู่ในห่อเดิมๆแบบนี้เลย
อันนี้เขาซื้อขายกันแพงไหมพี่ตอนเนี้ย เมื่อก่อน12
เออ
บาทนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่5 บาท
อ้าว5 บาทอะพี่
สองนี่มันเป็นหมายเล
ครับ
ขบ้าน ตัดแกะออกมาแล้วก็มาประกอบ นี่เป็นอย่างนี้เลยนี่
โอ้โห
คือแบบเดิมๆเลยมีใบประกอบมีอยู่เลย
มีใบประกอบด้วย ใบประกอบนี่ภาษาญี่ปุ่นเลยพี่
มัน เหมือนกับเขาเอาแบบมาจากญี่ปุ่นน่ะตอนนั้นน่ะ
มันหาดูได้ยากแล้วนะของพวกเนี้ย
ใช่ใช่ หายากมาก อันนี้จะเป็นบ้านแบบนี้แต่พอดีของพี่มีอยู่มันไม่ค่อยสมบูรณ์อันนี้
ครับ
<laughs> ที่สมบูรณ์เนี่ยมันเป็น ยังไม่ประกอบนี่เห็นไหมเป็นแบบเดียวกัน
ครับ
จะมีพวกเนี้ยพวกขนมที่เป็น
เกียร์บันเกียร์บัน
หมากฝรั่ง
อ๋อนี่เป็นหมากฝรั่งเหรอพี่
เก่าๆหมากฝรั่งใช่นี่มันแถม
โห
สติ๊กเกอร์แบบนี้
นี่เกียร์บันนะ
พวกสติ๊กเกอร์อย่างเงี้ย เนี่ยหมากฝรั่งเป็นแบบเนี้ยกล่องละบาทเองนะ ประมาณนี้
อันนี้ผมยังแบบแกะกินได้ไหมเนี่ยพี่
กินได้ก็อย่างที่บอกกินหน้าห้องฉุกเฉิน
<laughs>
<laughs>
โอ้โห
เนี่ยแถมสติ๊กเกอร์
นี่หมากฝรั่งเมื่อก่อนเป็นแบบนี้นะ
ชิ้นเล็กๆแบบเนี้ย
ครับ
ประมาณนี้แหละบาทเดียวเองเมื่อก่อน
บาทเดียวแล้วตอนนี้เท่าไหร่แล้วพี่
อันนี้ยุค 80 โอ้ตอนนี้เหรอ เห็นเขาขายกันนะเฉพาะอย่างนี้นะ
ครับพี่
ไม่ได้เป็นแพ็คอย่างนี้นะจะเป็นเฉพาะอันเนี้ย
อันเดียว
ประมาณ300 400อ่ะ
ฮะแพ็คเนี่ยนะพี่
ใช่ใช่กล่องอย่างเงี้ย
แล้วเราแพ็คหนึ่งมันมีไอหมากฝรั่งกี่อันพี่
ก็มีเนี่ยฝรั่งอย่างเงี้ยอันเดียว
อันเดียว อ๋อแล้วก็นอกนั้นแถมขนมข้างใน
ใช่
เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครมีอะไรก็เก็บไว้ดีๆไม่ว่าจะของใหม่ของเก่าเก็บไว้ดีๆเลยเดี๋ยววันหนึ่งเนาะพี่อนาคต
เออ ใช่ ใคร นี่ก็ลองกลับไปรื้อบ้านดู
ครับ
<laughs> เผื่อจะเจอขุมทรัพย์